คอนโดน่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้า ย่านพระโขนง ราคา หมื่นหกพัน บาทต่อเดือน สวัสดีครับ คอนโดเลอลักซ์คอนโดมีเนียม เป็นคอนโดแบบ high-rise สูง ยี่สิบเจ็ด ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ที่จอดรถการรักษาความปลอดภัย สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส พระโขนง เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เอกมัย เกตเวย์เอกมัย เรามาดูตัวห้องกันนะครับ ตัวห้องมีขนาด สี่สิบ ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เป็นห้องแบบ one bed มีกระจกกั้นระหว่างห้องนอน โซนแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น มีโซฟา ทีวี ชั้นวางของ โต๊ะทานอาหาร ส่วนของโซนห้องครัวนะครับ ก็จะมีเตาไฟฟ้า ซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น ตู้เก็บของ ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า ในส่วนของโซนห้องนอนนะครับ ก็จะมีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หน้าต่างชมวิว และโซนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ กระจกกั้นห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น หากผู้รับชมสนใจ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ